หากทุกคนพูดถึง Minecraft แน่นอนว่าทุกคนคงรู้จัก Minecraft จากการดู YouTube ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง Minecraft กับ YouTube ครับผม เริ่มแรกเลยเนี่ย JWalk เป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่อัปโหลดคลิป Minecraft โดยคลิป Minecraft ของเขาออกมาในวันที่ 17 พฤษภาคม หรือก็คือวันที่เกม Minecraft ได้ถูก launch ออกมาวันแรกนั่นเองครับ แต่ว่าคลิปของเขานะครับยังเป็นคลิปที่เป็นเสียงเกมล้วนๆครับ ยังไม่มีเสียงคนแต่อย่างใด ในวันที่ 22 พฤษภาคมปีเดียวกัน The Cursor เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft คนแรก ที่มาพร้อมกับเสียงของตัวเองครับผม Minecraft เริ่มได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆครับผม จนในปี 2010 c n a n e r s Gaming เป็นคนแรกที่อัปโหลด Minecraft Let's Play ขึ้น ในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2010 และในปีเดียวกันนั้น PewDiePie ก็ได้อัปโหลดคลิป Minecraft เป็นคลิปแรกของช่องเขาครับ จนกระทั่งในปี 2011 นะครับ Minecraft เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เริ่มต้นช่องของตัวเองในการเล่น Let's Play ครับ ในช่วงนี้ก็เกิดตำนานยูทูบเบอร์มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็น Skydos Minecraft Toby Gamer Bajan Canadian Sunday และที่ขาดไม่ได้ก็คือ Yogscast ครับผม ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์กลุ่มแรกที่เล่น Minecraft แบบมี mod และอีกแนวทางนึงก็คือการตะลุย Custom Map ต่างๆ นั่นเอง ประเทศไทยเราเองก็ไม่แพ้นะครับผม ถ้าทุกคนรู้จัก Tackle 4826 พี่เอ็ม พี่กาย รวมถึงคชา Wants to Play ใช่แล้วครับยูทูบเบอร์เหล่านี้เกิดขึ้นในปี 2011 ครับผม ในปี 2012 ครับผม กราฟความนิยมของ Minecraft ได้เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีอะไรหยุดได้ครับผม เราได้เริ่มเห็นคอนเทนต์อื่นๆที่ไม่ใช่ Let's Play บ้างแล้วครับผม ในช่วงนี้นะครับผม หากเป็น Let's Play เนี่ย คนที่โดดเด่นในวงการนี้ก็คงจะเป็นกัปตัน Sparkle หรือว่า Syndicate Project แต่ว่าในส่วนของ Skydos Minecraft หรือ Toby Gamer ก็เริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Mod Showcase หรือว่า Custom Map ขึ้นครับผม ในช่วงนี้ครับผมได้เกิด Minecraft Song มากมายไม่ว่าจะเป็น TNT
Shoot my arrows in the air sometimes, saying ayo, creepers kill.
หรือว่า Fallen Kingdom
Gaze off into the boundless skyline, no block choirs playing in the sunshine.
นอกจากนี้ในยุคนี้ยังให้กำเนิดแดน TDM และนักแคสเกมแนวเรื่องราวครับผมอย่าง Exploding TNT ด้วยครับ 2013-2015 เป็นยุคทองแห่งวงการ Minecraft วงการ Minecraft เจริญถึงขีดสุด ไม่ว่าจะเป็นด้านของ mod Mod Showcase Mod Let's Play รวมถึง Mod Challenge ซึ่งนำเทรนด์โดย Popular Amos เกิดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆขึ้นมากมาย เกิดคอนเทนต์มินิเกม โดยมินิเกมที่โด่งดังที่สุดก็คือ Hunger Games นั่นเองครับผม ในช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงที่กำเนิดแอนิเมชัน Minecraft อีกด้วยครับโดยแอนิเมชัน Minecraft ที่โด่งดังก็อย่างเช่น The Noob Adventure ในช่วงนี้ได้เกิดการฟอร์มตัวของ Team Crafted ซึ่งกลายเป็นทีม Minecraft ที่ครอบครองแพลตฟอร์ม YouTube ไปในช่วงนั้นเลยครับศัพท์ที่ไทยเองผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่แพ้กันครับผม ในช่วงนี้นะครับผมเกิดยูทูบเบอร์ Minecraft มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็น G-Grid หรือเด็กละอ่อน KK Channel นอกจากนี้ในช่วงนี้ยังเกิดการฟอร์มตัวของทีม Minecraft ในประเทศไทยมากมายไม่ว่าจะเป็นจูคัชทีม Armcraft หรือว่าแก๊งอาจา ในช่วงนี้นะครับผมจูครัชได้นำเทรนด์การแข่งขัน Ultra Hardcore หรือว่า UHC เข้ามาในประเทศไทยครั้งแรก ซึ่งเกิดการแข่งขันจูครัช UHC ขึ้น ครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 2014 ซึ่งต่อมาจะมีการแข่งขัน Thailand UHC เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปีถัดไปครับผม ทางด้าน mod และมินิเกมในไทยครับผมก็นับว่าเป็นจุดรุ่งเรืองถึงขีดสุดครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ก็คงอาจจะเคยเห็นฟิลลี่คุงครับผมรีวิว mod หรือไม่ก็อาจจะทะเลาะกันแล้วก็แบ่งเป็น2พวกครับผม เพื่อเถียงกันว่าใครคือยอดตำนาน PVP แห่งประเทศไทยครับผม จะเป็นพี่ภูมิอโลนฟิลหรือพี่ซีจากมิสเตอร์ซีโร่ครับ ปี 2016 ครับผมเริ่มเข้าสู่ยุคตกต่ำของเกม Minecraft ครับผม ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่มาของเกมชื่อดังอย่าง Overwatch ด้วยครับผม แต่ส่วนหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับผมทำให้ Minecraft ก็เข้าสู่ยุคตกต่ำนั่นก็คือการที่ Microsoft ซื้อ Mojang เข้าไปและเกิดการอัปเดตที่ทุกคนรู้สึกว่าแย่ที่สุดตั้งแต่ที่ Minecraft เคยมีมา นั่นก็คือ 1.9 Combat Update นั่นเองครับ นอกจากนี้วงการ Minecraft ถ้าคุณคิดว่าแย่แล้วมันก็แย่ไปอีกครับก็จะเกิดดราม่าอย่าง sexual harassment ขึ้นในวงการ Minecraft YouTuber ไม่ว่าจะเป็น Lion Maker หรือว่า Butcherverse ครับผม ในปี 2017-2018 เรียกได้ว่าเป็นยุคมืดของ Minecraft ก็ได้ครับผม เพราะนอกจาก Overwatch ที่เข้ามาครับผม ได้มีเกมเกมนึงโผล่เข้ามาใหม่นั่นก็คือ Fortnite ครับผม ในช่วงนี้ครับผมยังพอมีผู้ช่วยพยุงวงการ Minecraft ขึ้นบ้างครับผมว่าจะเป็น Sunday Dan TDM Popular Moss หรือ Stampy ครับผม ในทางกลับกันประเทศไทยครับผม ในช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงเดียวกันกับที่ยูทูบเบอร์จำนวนมากแขวนวงการ Minecraft ไปครับผม นอกจากนี้นะครับในช่วงนี้ยังมีการประกาศปิดเซิร์ฟอย่าง MC Cosmo ครับผมและเซิร์ฟที่เรียกว่าจะเป็นเซิร์ฟในตำนานของประเทศไทยเลยอย่าง Minecraft ก็ถูกปิดตัวลงในช่วงนี้เช่นกันครับ ในปี 2019 ครับผมเป็นการกลับมาของ Minecraft ครับผมนำเทรนมาโดย Call Me Carson ครับผม live streamer ชื่อดังตัดสินใจทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft ท่ามกลางกระแสวิจารณ์ต่างๆ แต่มันกลับได้ผลดีเกินคาดครับผม นอกจากนี้กระแสกระแสนึงที่มาดังมากในช่วงนั้นครับผมก็คือกระแส Subscribe to PewDiePie ครับผม การที่เขากลับเล่น Minecraft เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Minecraft กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งครับผม Keemstar เจ้าของรายการแข่งขันอย่าง Fortnite Friday ได้จัดตั้งการแข่งขันอย่าง Minecraft Monday ขึ้นครับผม โดยได้นำ YouTuber Minecraft ดังๆ มากมาย รวมถึงหนึ่งในคนที่เขาเอามาครับผมก็คือ PewDiePie ใน Minecraft Monday Week 2 นั่นเองครับผม ซึ่งหลังจากที่ Minecraft Monday ได้เลิกกิจการไปนะครับผมก็มีการแข่งขันมากมายเกิดขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็น Minecraft Ultimate Minecraft Championship ในช่วงนี้นักแคสเกมรุ่นเก่าบางส่วนจากยุคทองอย่างเช่น Skydos Minecraft ก็ได้กลับมาสู่วงการอีกครั้งครับผม ในช่วงนี้นะครับผมคอนเทนต์ที่นิยมมากครับผมคือ Minecraft Challenge การที่ทำยังไงก็ได้ให้ Vanilla Minecraft เนี่ยมันยากขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นการลง Data Pack หรือหา Challenge ต่างๆ นอกจากนี้กระแสที่มาอีกหนึ่งอย่างครับผมก็คือ Speed Run นั่นเอง แล้วก็ Minecraft Documentary อย่างที่ทุกคนได้ดูกันอยู่เนี่ยนะครับผม ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะครับผมที่มาแรงในช่วงปี 2018-2019 ครับผม ในช่วงนี้นะครับผมได้เกิดยูทูบเบอร์หน้าใหม่ซึ่งโลดแล่นในวงการ Minecraft มากมายไม่ว่าจะเป็น Technoblade Skeppy Preston WotC และที่ขาดไม่ได้ครับผมคือ Dream สำหรับประเทศไทยเองนะครับผมยังมีการนำการแข่งขัน UHC Thailand กลับมาจัดแข่งขัน แล้วก็มีการจัดแข่งขัน Minecraft New Gen eSport เกิดขึ้นด้วยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับประวัติ Minecraft แบบสั้นๆครับผม ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub หวังว่าเราจะเจอคลิปที่มีสาระกันแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย